สวรรค์อะไรที่โดดเด่นหรือเปล่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มาเรียกร้องให้คุณนั้นโฟกัส กับบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความดึกดำบรรพ์นะเอารู้สึกได้มันเป็นธุรกิจกิจการบรรพบุรุษหรือว่ามันเป็นความสามารถเป็นพรสวรรค์ที่อยู่ในเลือดเนื้อในจิตวิญญาณของเรา เพื่ออะไรเพื่อปรับสมดุล นะคะ เพื่อที่จะปรับสมดุลตัวเราเอง เป็นการประคับประคองโฟกัสเพื่อประคับประคอง ธุรกิจสิ่งเหล่านั้นให้มันอยู่ต่อไปได้ หรือว่าเป็นการปรับสมดุลประคับประคองนะคะ เอาเขาเรียกว่า เอาพรสวรรค์ของเราในตัวเราเนี่ยเข้ามาสมดุลสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบางคนเอาพรสวรรค์ต่างๆ ขึ้นมาหากินได้ เอาพรสวรรค์ขึ้นมาเป็นงานอดิเรกเป็นงานเสริมได้ไง harmony คือถ้าคุณโฟกัส สิ่งเหล่านั้นที่พูดไปทั้งหมดมากพอบางทีคุณอาจจะช่วยทำให้ชีวิตนั้นสมดุลได้หรือ โฟกัสที่พรสวรรค์เหล่านั้นเอามาปรับสมดุลอารมณ์ บางคนก็ร้องเพลงเป็นงานอดิเรกปลูกผักปลูกต้นไม้ เป็นงานอดิเรกทำให้ฉันเนี่ยมีจิตใจที่สมดุลมากขึ้น แสดงว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ จะทำให้คุณนั้นได้ปรับสมดุลตัวเอง